มาเล่นกับเด็กน้อยจ้ะพี่น้อง เล่นกับเด็กน้อยยามบ่ายพุ่นเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็พุ่นน่ะพากันนอนเล่นย่างเล่นจ้ะ ลำยองลำไยถ่ายรูปหน่อย น้ำโชคน้ำโชค หันมาหันมา อันนี้เด็กน้อยขี้ดื้อสามตัวตริง พุ่นน่ะอ้าปากวาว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 อยู่น้ำโชค ลำยอง ลำยองเอ้ยไข่ไหมวันนี้น่ะ วันนี้จะไข่ไหม วันนี้จะไข่ไหม ฮะวันนี้จะไข่ไหมคะ ไข่ไหม วันนี้จะไข่ไหมลำไยล่ะลำไยไข่ไหมไข่เมื่อวานนี้เป็นของใคร ไข่ลูกเมื่อวานเป็นของใครของลำยองหรือลำไย ฮะ ของใคร ฮะ ของใคร เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาจิกกล้องแม่เด้อ น้ำโชคปากก็เริ่มแดงแล้วนะคะ แดงพูดอ่ะ เออเมนเมนนี่เรามักอ้าปากวับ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 แล้วนี่ ตะกี้บ่ค่อยอ้าเด้ พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะอ้าอ้าอ้า อย่าดุเด้อย่าดุเด้ อันนี้คุณลำยองค่ะ คอเล็กๆอันนี้คุณลำไยคอใหญ่ เป็นเมียใหญ่คอเลยใหญ่ค่ะ <laughs> ใช่ไหมลำไย ลำยองนะคะเป็นนางแบบค่ะเขารักษาหุ่นเขาดูเขาก็จะเดินแบบค่ะเดินทั้งวันค่ะ เดินมามาเข้ากล้องมาเข้ากล้อง มาเข้ากล้อง ถ่ายรูปบ่ได้เด้หนีย่างมาหากล้องโลดจ้ะ นั่นก็กินคนแล้วบัดนี้ นั่น จิกคนกินตัวพี่น้องว้ายจะมาจิกกล้องแม่ไป โอ้มักเข้ากล้องนางงามนี่ โอ้ยกินขนหมดแล้วขนด่างหมดแล้ว เวลาขนจนจะหมดแล้ว อันนี้ไม่สนใจเลยค่ะคุณลำไย กินอย่างเดียว วิ่งให้ดูหน่อยสิเร็วๆวิ่งให้ดูหน่อย ไปไปไปวิ่งสิ ไม่ต้องเดินวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งอย่าเดินวิ่ง บ่คิดบ่ฝันพี่น้องว่าสิได้มาเลี้ยงนกกระจอกเทศจ้ะ หลังจากปู่คุณปู่ดูคลิปใน YouTube แล้วก็ไปดู ซื้อเลยค่ะ ไปเบิ่งเทื่อเดียวตัดสินใจซื้อเลย ครับเขาเห็นกล้องแล้วนะครับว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 ับกลับก่อนเด้อ กลับบ้านก่อนเด้อไปหาพ่อก่อนเด้อ ตอนเย็นพ่อเขาจะมาให้อาหารอีกนะ อาหารยังไม่หมดเลยนี่ พ่อเพิ่นก็ให้อาหารหลายคัก คุ้นกันว่าซั่นจ้ะ